อ๋อ เพิ่มตัวเดียวบ่ครับอาจารย์ ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูให้ชัดเจน
ญาติโยมเบิ่ง
เห็นบ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับ แสดงว่ามื้อนี้ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เจอพระธุดงค์ตัวจริงนะครับ ขอบพระคุณนะครับเนาะ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขา ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 15 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ก็เข้าป่าตามเคยแล้วครับ จังได๋มื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายเนาะครับเนาะ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ก็มาตามหาพระธุดงค์อีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ เพื่อท่านสิให้เพิ่มหรือยังไง หรือจะยืนยันตัวเก่า หรือจะย้ำตัวเก่ายังไงเนาะครับเนาะ เข้ามาหาเพิ่นอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ มื้อนี้คือบรรยากาศเงียบสงบเนาะครับเนาะ ซึ่งผมมามื้อนั้นก็คือยังเกิดพายุ ฝนตก พุ้นครับ มาฮอดปั๊บ เจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็บินมาต้อนรับทันทีครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด คือจั่งเพิ่นสิฮู้เนาะครับเนาะ ว่าวันนี้ผมเข้ามาหาพระธุดงค์อีก ครับท่านผู้ชมครับ ส่องหาด้วยกันเนาะครับเนาะ ว่าพระธุดงค์ตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ นี่นะครับ เป็นไม้ตายไม้เด็ดของพระธุดงค์จริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ หาพระธุดงค์ให้พ้อแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบินไปบินมาแล้วครับ ฟ้าวแหน่เด้อ ฟ้าวแหน่ผีเสื้อเอ้ย มื้อนี้ จั่งใดก็เข้ามาหา แล้วก็นำทางให้ผู้ข้าไปพ้อพระธุดงค์เร็วๆ แหน่มื้อนี้ เพราะว่าจั่งใดก็โค้งสุดท้ายแล้ว อย่าช้าเด้อ ครับท่านผู้ชมครับ อธิษฐานปั๊บครับ ผีเสื้อเพิ่นก็บินมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด แสดงว่าพระธุดงค์อยู่ใกล้ๆ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ผีเสื้อนี่ก็ตาฮักเนาะครับเนาะ นั่นเป็นผีเสื้อตัวเก่าครับ เจ้าป่าเจ้าเขาตัวสีดำคือเก่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปทางไหน รีบนำทางโดยด่วน FC อยากจะรู้เหมือนกันว่ามื้ออื่นนี่เนาะ เป็นวันทำการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล พระธุดงค์จะยืนยันตัวเก่าหรือไม่ นำทางไป นี่ครับ เพิ่นก็บินวนไปเวียนมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าพระธุดงค์ต้องอยู่แถวนี้แน่นอน ไป อยู่ตรงไหน นำทางไป นำทางไป คือเวียนไปเวียนมาแท้ หรือว่าพระธุดงค์อยู่แถวนี้ใช่ไหม ครับท่านผู้ชมครับ ผีเสื้อนี่น่ารักจริงๆ เนาะครับเนาะ อ่ะ ตามไปครับท่านผู้ชมครับ ตามผีเสื้อไป ไป อยู่ตรงไหนกันแน่ โอ้ ไปทางโน้นใช่ไหม โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ พุ้นๆ ครับ พุ้นๆ โอ้ ครับ ไปทางพุ้นแล้วครับ ไปทางพุ้นแล้วครับ อ่ะ โอเค โอเค เข้าใจละบาดนี้ เข้าใจแล้ว อ่ะ สาธุ สาธุเด้อ มื้อนี้จั่งใดก็โค้งสุดท้ายแล้วก็ขอให้เข้าตรงๆ เถาะมื้อนี้ ครับท่านผู้ชมครับ พุ้น อ่ะ ผีเสื้อเนาะครับเนาะ มาฮอดปั๊บเพิ่นก็สินำทางนะครับ ให้ผมไปพบพระธุดงค์ให้เร็วๆ ครับ มื้อนี้มันก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ วันที่ 15 แล้ว ซึ่งเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ผีเสื้อก็ได้บินมาหม่องนี้นะครับ นำทางผมตลอดเวลา ก็ต้องขอขอบคุณผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ถ้าหากว่าบ่มีผีเสื้อครับท่านผู้ชมครับ คงกะสิบ่ได้พบได้พ้อพระธุดงค์ ใส่ละบาดนี้ ไปทางใดละบาดนี้ อีหยังพุ้น เต้นดงๆ เด้งๆ อยู่พุ้น สงสัยเป็นกระรอกครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตามมาครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับนะ เดินไปเดินมาหรือว่าเป็นไก่ป่าครับท่านผู้ชมครับ ขยายกล้องสักนิด ป๊าดครับท่านผู้ชมครับ สงสัยเป็นไก่ป่าแล้วครับ ฮะ สองตัวแล้วเนาะ ผมเห็นเดินเข้าไปในป่าเมื่อกี้ คือสิสองตัวครับท่านผู้ชมครับ ใส่ละไปทางไหนแล้วเมื่อกี้นี่ อึบ อึบ โอ้ย ครับท่านผู้ชมครับ พูด สงสัยเป็นไก่ป่าครับท่านผู้ชมครับ ผมมาสู่เทื่อกับบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อครับ มื้อนี้เห็นไก่ป่าครับ เห็นเป็นนกพร้อมครับ บินไปแล้ว บินไปแล้ว เอาละครับ มื้อนี้ครับ แสดงว่าต้องมีโชค มีลาภแน่นอนนะครับเนาะ ตามผีเสื้อไปครับท่านผู้ชมครับ ตามผีเสื้อไป สาธุเด้อครับ ว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาย่างอยู่บ่หั่น มื้อนี้ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่เด้อ ผู้ข้ามาเพื่อสิมากราบนมัสการพระธุดงค์ มาถามโชคถามลาภโค้งสุดท้ายอีหลีครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่จังใดจังใดกะได้ลุ้นกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ ส่วนผมมามื้อนั้นเนาะครับเนาะ ก็ได้โค้งสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่วันนี้ก็อยากจะรู้นะครับเนาะ ว่าพระธุดงค์เพิ่นสิตอกย้ำตัวเก่าหรือว่ามีตัวใหม่เพิ่มเติมครับ นกอิหยังขึ้นมาน่าฮักเลยครับทุกคนครับ หรือว่าเป็นนกหัวขวาน ปั๊บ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  มันตอดเงาปั๊บปั๊บปั๊บ ครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่านี่ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ วิ มาสู่เทื่อบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ เอาละครับ แม่นบ่เนาะนะเนาะ เป็นนกอะไรครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับเนาะ ไปดูใกล้ๆ นั่นครับท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แสดงว่ามื้อนี้ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด เห็นทั้งไก่ป่าครับ นี่เห็นทั้งนกป่าครับ ถอยก่อนนะครับเนาะ ถอยก่อน แต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นพระธุดงค์อยู่ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผีเสื้อบินมาหมดเลยแล้วครับ เพิ่นนำทางผมมาหมดเลย แสดงว่าพระธุดงค์คงยังไม่ไปไหนครับท่านผู้ชมครับ อึ๊บ ถอย ถอยก่อนครับท่านผู้ชมครับ ถอย ถอยก่อน อึ๊บ อุ้ย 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 แสดงว่าผมเข้ามาบ่ทันได้บอกเจ้าป่าเจ้าเขาครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้เดินทางเข้ามากราบนมัสการพระธุดงค์เหมือนเดิม ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาจงเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ สาธุ สาธุ อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อึ๊บ ยังไม่เจอครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เจอ ไสน้อผีเสื้อบาดนี่ ไปอยู่ทางใดน้อบาดนี่ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ถ้าหากว่าพระธุดงค์อยู่หม่องใดก็จงออกมานำทางอีกแน่ ครับท่านผู้ชมครับ เห็นแล้วครับ บินไปทางพุ้นครับ ป๊าด มื้อนี้พระธุดงค์คืออยู่ลึกแท้ อยู่ลึกจริงๆ ครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด ตามผีเสื้อไปครับ เดี๋ยวผีเสื้อมาแล้วครับ อุ๊บ โอ้ย กลับมาทางเก่าแล้วบาดนี้ หรือว่าพระธุดงค์อยู่แถวนี้บ่บาดนี้ ไปทางใดนะ อุ๊ย อุ๊ย เอาละครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าผีเสื้อนะครับเนาะ เห็นไหมครับ บินไปหม่องหั้นเนาะครับเนาะ บินไปตรงนั้น ป๊าด คือมาอยู่ลึกแท้เนาะบาดนี้ แสดงว่ามื้อนี้พระธุดงค์มาปฏิบัติธรรมอยู่ลึกอีหลีครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด แสดงว่าท่านย้ายสถานที่นะครับเนาะ มาอยู่จุดที่ลึกที่สุดของป่าชายแดนกัมพูชาครับท่านผู้ชมครับ อยู่แถวนี้นะครับเนาะ อยู่แถวนี้ ก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าหากว่าพระธุดงค์อยู่ตรงนี้ก็ขอปรากฏให้เห็น สาธุ สาธุ ครับท่านผู้ชมครับ จริงครับท่านผู้ชมครับ จริงด้วย เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เจอพระธุดงค์ตัวจริงนะครับ พุ้นนะครับเนาะ ป๊าดครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะ ผีเสื้อเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ให้ผู้นำทางให้ผู้ข้ามาเจอกับพระธุดงค์ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผีเสื้อบินไปนะครับเนาะ สุดยอดดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าบ่มีผีเสื้อครับ ก็สิเดินหาอยู่หมดมื้อก็บ่พ้อเพิ่นเนาะครับเนาะ อัศจรรย์น่าเหลือเชื่อครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับเนาะ เขาเรียกว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ เข้าไปกราบนมัสการพระธุดงค์ครับ ตามมากันครับท่านผู้ชมครับ สาธุ สาธุ อุ้ย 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 จ้ะ อุ้ย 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 เสียงนกก็ฮ้องผู้เสียงนกบาดนี้ ป๊าด มันนี่คือมาอยู่เลิกกันแท้ พระธุดงค์บาดนี้ ปกติสิอยู่บ่เลิกปานนี้เนาะครับเนาะ อุ้ย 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 เข้ามาก็ยากนะครับท่านผู้ชมครับ อาจจะเดินทางเข้ามาลำบากหน่อยนะครับเนาะ แต่ก็ต้องมาครับ เพื่อหาแนวทางให้ FC ท่านผู้ชมเราเนาะ นำไปพิจารณาครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ตามมา อึ๊บ ท่านผู้ชมก็บอกนะครับเนาะ คือบ่ถ่ายหน้าให้เห็นหน้าพระแน่ว่าซั่นครับ <laughs> กะบ่ได้เนาะครับเนาะ ถ่ายให้เห็นไม่ได้ครับ ให้เห็นแค่ครึ่งตัวครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงพระธุดงค์นะครับเนาะ อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ อึ๊บ อึ๊บ สาธุ ขอกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์เอ้ย เมื่อกี้นำหาพระอาจารย์ เจอสิ่งแปลกๆ ต่างๆ หลายอย่างพระอาจารย์ เมื่อกี้ผมเจอไก่ป่าเด้ แล้วก็นก จักนกอีหยัง เพิ่นคือสิให้โชคบ่มื้อนี้ พระอาจารย์บ่ฮ้อนบ่ครับ อยู่นี่ครับ
ฮ้อน
โอ้ เนาะ อยู่ในป่าในดงเนาะ มื้อนี้พระอาจารย์จะได้คือเข้ามาเลิกแต่มื้อนี้
นั่งสมาธิ
ต้องเข้ามาเลิกเนาะ ใครอยู่พระอาจารย์ก็ยังมีสมุน สมุนคอยอารักขาติดตาม จักตัวพระอาจารย์ สองตัวบ่
สาม
ป๊าด สามตัว เป็นอารักขาของพระธุดงค์ครับ ท่านผู้ชมครับ จะได้เนาะพระอาจารย์ มื้ออื่นนี่ได้พระอาจารย์ สลากกินแบ่งรัฐบาล หวยไทยพระอาจารย์ เป็นจังไดยังยืนยันตัวเก่าหรือว่าสิมีเพิ่มเติมบ่พระอาจารย์ ให้เป็นแนวทางญาติโยมเพิ่นสิไปพิจารณาละ ครับ
อยู่ในบาตร
อยู่ในบาตรคือเก่านะครับเนาะ ผีเสื้อก็ยัง เดี๋ยว ก็ยังบินไปบินมาอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ป๊าด นี่นะครับ ผีเสื้อตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ ผีเสื้อตัวนี้เป็นนำทางผมครับผม แสดงว่าเพิ่นก็มาหาพระธุดงค์เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ พุ่น พุ่น มา พ่อ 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 ผีเสื้อ ตอนนี้พ้อพระธุดงค์แล้ว พ้อแล้ว พ้อแล้ว เอ้า พุ่นครับ เพิ่นก็ยังบินเวียนไปเวียนมาอยู่ครับ พุ่น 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 โอ้ยเนาะ ผีเสื้อนี่ก็แสนฮู้นะครับเนาะ ครับ พระธุดงค์
เก่า
ก็ยังย้ำตัวเดิมนะครับเนาะ
มันต่ำลง
865 1560 ที่ว่าไปเที่ยวต่างประเทศก็ยังเป็นตัวเดิมครับ แต่ว่าวันนี้พระอาจารย์ธุดงค์จะเพิ่มตัวไหนนั้น มาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ อ๋อเพิ่มตัวเดียวบ่ครับอาจารย์ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูให้ชัดเจน
ญาติโยมเบิ่ง
ครับ อ๋อ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ครับ ซึ่งพระอาจารย์ธุดงค์นะครับเนาะก็ยังยืนยันตัวเก่าครับก็คือ865ครับ คือผมมา เมื่อนั้นนะครับเนาะกับ865ส่วน15กับ60ไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นยังไงท่านผู้ชมนำไปพิจารณาเอาเองเนาะ ส่วนที่พระธุดงค์เน้นวันนั้นครับก็คือ17แล้วก็อายุพระธุดงค์ก็คือ53 1753เห็นไหมครับเนาะ วันนี้พระอาจารย์ธุดงค์มาหมดนี้ครับเพิ่มอีกแล้วครับ เป็นเลข50นะครับเนาะเป็นเลข50
เรียก <coughs> ผู้เฒ่าเพิ่นใส่สูทขาวมา
ครับ
หาเพิ่นว่าเพิ่น ต้นตะเคียน ขอนตะเคียน
ครับ
เพิ่นว่า ให้เลข เขียนเลขให้50
ครับ เขียนให้ตัวเดียวเลย
หาเขียนให้ตัวเดียว50
5005เนาะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิ เขียนโค้งสุดท้ายให้ชัดเจนนะครับเนาะว่าเพิ่มตัวไหน ตัวเดิมก็ยังยืนยัน ครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่ 16เนาะครับเนาะเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2568ครับ ซึ่งหลวงตากะ ยังย้ำตัวเก่าอยู่นะครับเนาะย้ำตัวเดิม ก็คือครับ865เนาะ865แล้วก็63 53 17อันนี้คือตัวเก่าครับที่หลวงตาวงกลมให้นะครับเนาะเป็น 17และ63 ครับ
ก็ เพิ่มเลขเพิ่ม
แต่ที่เพิ่มมาก็คือ50นะครับเนาะ50 50นี่ซึ่งพระอาจารย์เพิ่งกะได้นิมิตเมื่อคืนนี่ครับ เพิ่มมาตัวเดียวก็คือ50นะครับเนาะ สรุปแล้วตอกย้ำตัวเดิม ส่วน15กับ60ที่ว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะนี่คือแนวทางของพระธุดงค์ครับโค้งสุดท้ายนี่ครับที่ผมมานี่ก็คือว่าเพิ่มแค่ตัวเดียวนะครับเนาะก็คือ50ครับ สิคอให้จักเม็ดเดียวนี่อาจารย์มั่นใจตัวใดครับพระอาจารย์ เม็ดเดียวนี่ มั่นใจอย่างมาก ครับ ล่าสุดมั่นใจก็50นี่บอก
ล่าสุด 50
ครับพระอาจารย์นี่คือมั่นใจสุดๆเลย พอเป็นเลขนิมิตเมื่อคืนนี้ เป็นเลขฝันครับท่านผู้ชมครับ ส่วนที่ผมมาวันนั้นครับ ก็ยังอยู่อยู่นะครับเนาะ ก็คือ 63 และก็ 17 ครับ 63 และ 17 ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ยังคือเก่าบ่ครับอาจารย์
ยังคือเก่าอยู่
เลขสามตัวนี่ก็ยังคือเก่าอยู่ บ่เปลี่ยนแปลงครับท่านผู้ชมครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ ที่เพิ่มให้ ที่พระอาจารย์เคาะให้ก็คือ 50 ครับ ท่านผู้ชมครับ 50 นะครับเนาะ สรุปครับ สรุป สรุป สรุปให้ชัดเจนนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 นะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับ เลขสามตัวครับก็คือ 865 นะครับเนาะ มี 63 53 17 และ 50 ครับ ท่านผู้ชมครับ มีแค่นี้เลยครับ มีแค่นี้จริงๆ ล่าสุดนะครับเนาะ ล่าสุดวันนี้แหละครับ คือวันที่ 15 ที่ผมเข้ามาหาพระธุดงค์ ซึ่งพระธุดงค์มั่นใจเคาะให้แค่เม็ดเดียวครับ ก็คือ 50 นะครับเนาะ สำหรับคนที่ว่าเงินน้อยครับ เพราะว่ามันหลายตัวกะใส่เงินหลายเนาะพระอาจารย์
อาตมามั่นใจ คือก็ซื้อ 50
ครับ มั่นใจสุดๆ ก็คือตัวนี้เนาะพระอาจารย์เนาะ สำหรับคนเงินน้อยเนาะพระอาจารย์ สำหรับคนเงินน้อย ครับท่านผู้ชมครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้ครับ มั่นใจก็คือ 50 เม็ดเดียวครับ ส่วนที่เหลือคันท่านผู้ชมสิไปพิจารณา มันตรงใจกับเลขท่านผู้ชมกะลองพิจารณาเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าบ่ตรงใจก็ผ่านครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแนวทาง มามื้อนี้ก็ได้ผลสรุปแล้วครับ เคาะตัวนี้เนาะครับเนาะ เม็ดเดียวครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ขออาราธนาครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขาเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะอาจารย์พระธุดงค์นะครับเนาะ ก็ขอดลบันดาลครับ ให้ท่านผู้ชมจงโชคดี ให้สมหวัง ให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับเด้อ วันนี้ผมชินบาร์เบอร์ครับ ก็สิขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ